ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มา บอกวิธีการคาลิเบรตกล่องก่อนใช้งาน แล้วก็การใช้งานแต่ละฟังก์ชันในตัวรุ่นปุ่มกดนะครับ อัปเดตใหม่ ก็ขั้นตอนแรกเราติดตั้งเสร็จให้เปิดสวิตช์กุญแจไปที่ on ไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ ให้หน้าปัดติดไฟติด จากนั้นก็ กล่องจะขึ้นเป็นตัว C กระพริบแบบนี้ ให้เราเอาเท้าเหยียบคันเร่งให้สุดเลย ขั้นตอนการเหยียบคันเร่งถ้ารถบางคันนะครับ มันมีพรมหรือว่ายางรองฝุ่นมันหนาเกิน แนะนำให้เอาออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะคาลิเบรตไม่ผ่าน แนะนำให้เอาออกก่อน ถ้ายางรองฝุ่นมันหนาเกินนะครับ ทุกรุ่นเลย จากนั้นนะครับ เราก็เอาเท้าเหยียบคันเร่งให้สุดเลย สังเกตที่กล่อง จะนับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตัว A ยกเท้าออก แล้วก็สตาร์ทเครื่องปรับใช้งานกล่องได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราคาลิเบรตกล่องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว กล่องจะขึ้นเป็นตัว A แบบนี้ก็คือโหมดแรกเลยนะครับ เป็นคันเร่งไวระบบ AI หรือว่า auto เข้าโหมดนี้เราก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่สามารถปรับได้ ส่วนโหมดต่อไปกดปุ่ม เมนูหนึ่งครั้ง จะขึ้นเป็นโหมด F โหมดคันเร่งที่เราปรับแต่งเองได้นะครับ อยากได้ความไวแค่ไหนแล้วก็เลือกปรับเองได้ 0 จะเป็นคันเร่งเดิมรถเรา กดปุ่ม step เพื่อเพิ่มระดับ 1 ให้เรานับเป็น 10 ครับ ยันเลข 9 ก็คือ 90 แล้วก็วนมา 0คันเร่งเดิมปกติ แต่ถ้าเราจะใส่หลักหน่วย สมมติผมกดไปที่เลข 4 อยากจะใส่ 41 42 ให้เรากดปุ่มเมนูแช่ไว้ครับกลับไปที่ F นะครับ กดแช่ไว้ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับ แต่ภายใน 3 วิถ้าเราไม่กดปุ่ม เขาจะกลับมาที่ F เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ความเร็วนิดนึง กดปุ่มเมนูแช่ไว้ 41 42 นับแบบนี้ครับ อย่าเลข 9 ก็คือ 49 แบบนี้ครับ แล้วก็วนมา 40 เหมือนเดิม สมมติผมจะใส่ 45ผมปล่อยมือ 3 วิจะกลับมา save ให้เราครับ ตอนนี้คันเร่งอยู่ที่ 45 นะครับ ถ้ากดปุ่ม step หนึ่งครั้ง จะโชว์แค่เลข 4 ส่วนเลข 5 เราต้องกดเข้าไปดูตัวนี้ครับ ว่าเราใส่หลักหน่วยอะไรไว้นะครับ 45 เหมือนเดิม อยากได้ความไวมากกว่านี้เราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปครับ 50 ก็จะเป็น 55 65 แบบนี้นะครับ หลักหน่วยที่เราใส่ไว้ 75 85 95ถ้าเราอยากจะเพิ่มอีก อันนี้ 95เนี่ย95 96 97 98 99อันนี้คือ 99 ดับ นี่ครับผม แล้วก็จะวนมา ศูนย์คันเร่งเดิม ส่วนโหมดต่อไปเป็นโหมด S ก็คือโหมดปิดควันนะครับ โหมดนี้จะมีให้9ระดับ 0 ก็คือรถ standard เรา จะมีให้9ระดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็0 step 1ถ้าเรากดแล้วเหยียบคันเร่งสุดยังมีควันอยู่ก็ไล่ไป2 2ยังมีควันอยู่เราเหยียบคันเร่งสุด ก็ไล่ไปเบอร์3คือโหมดนี้เราต้องไปหาค่าเอง สำหรับรถ ต้องการใช้โหมดปิดควันนะครับ สมมุติเลข3ไม่มีควันแล้ว โหมดนี้เขาก็จะ save ให้เรา auto แล้วครับ ส่วนโหมดต่อไปเป็นโหมดเดินหอบหอบมีให้14เสียง0คือยังไม่เปิดหอบ กดไปครั้งแรก เสียงที่1 2 3 4 5 6 7 8 9เสียงที่10จะแทนด้วยตัวเลขนะครับ11 12 13 14 0คือปิดหอบ สมมติว่าเรากดไปที่เสียงที่1แล้วหอบเขายังไม่มา แบบนี้นะครับจะเป็นหอบจะเป็น H คือแบบนี้ สมมติว่าเสียงหอบเขายังไม่มานะครับ ถ้ารอแล้วยังไม่มาให้กดปุ่มเมนูตัวนี้แช่ไว้ เพื่อเพิ่มระดับความดังเสียง เนี่ย ไปตอนแรกมันจะมีเลข1 2 3 4สมมติว่าผมเร่งวันที่4ปล่อยให้เขา save ไว้ แล้วก็รอ ถ้ารอประมาณ 5-6 วิหอบยังไม่มา หรือมากกว่านั้นให้เรากดปุ่มเมนูแช่ไว้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปใส่ความดังเพิ่ม ความดังเพิ่มจนกว่าเสียงหอบมันจะมาครับ แบบนี้ครับผม วิธีปิดหอบ เราก็เลือกไปที่เลข0ครับกดไปที่เสียง9เสียง10 11 2 3 4 0ปิดเสียงหอบครับผม ส่วนโหมดต่อไปเป็นโหมด U เอาไว้เร่งรอบ รถได้นะครับ หรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้เป็น cruise control ได้ล็อกความเร็วได้ หรือว่ารถที่ต้องการ เร่งเครื่องให้มันปั่นไฟชาร์จแบตได้ แรงขึ้นไวขึ้น วิธีการใช้งานให้กดปุ่มเมนูโทษทีครับ ให้เราเร่งรอบที่เราต้องการ จากนั้น พอรอบนิ่งเราก็กดปุ่ม step หนึ่งครั้ง ถ้ากล่องตัวนี้มันต่อรถจริงจะเป็น U กระพริบนะครับอันนี้ผมไม่ได้ต่อกับรถ จะเป็น U กระพริบ ก็คือเขาจะล็อก ให้เราแล้ว ส่วนการยกเลิกให้แตะคันเร่งหนึ่งครั้ง U ก็จะไม่กระพริบ ก็จะกลับมาสู่โหมด ปกติของเรานะครับ ส่วนโหมดต่อไปเป็นโหมด L ล็อกขาคันเร่งกันขโมยได้ครับ เลือกไปที่ L กดปุ่ม step หนึ่งครั้ง จะเป็น L กระพริบแบบนี้ คันเร่งเราจะใช้งานไม่ได้ครับผม วิธีการยกเลิกก็กดปุ่ม step หนึ่งครั้ง L จะหยุดกระพริบ คันเร่งสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติ โหมดต่อไปเป็นโหมด E โหมดประหยัดน้ำมัน เข้าโหมดนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยไม่สามารถปรับได้นะครับ เข้าโหมดนี้คันเร่งก็จะหน่วงๆนะครับ ส่วนโหมดต่อไป เป็นโหมด O การลื่นไถลเข้าโหมดนี้ก็ใช้งานได้เลยไม่สามารถปรับได้ โหมดนี้คันเร่งเราก็จะหน่วงเหมือนกันครับผมถ้าใช้โหมดนี้ เราก็จะวนกลับมาที่โหมด AI เหมือนเดิมเดี๋ยวผมสรุปนะครับ AI คือโหมดแรกเป็นคันเร่งไวระบบออโต้ ไม่สามารถปรับได้ กดปุ่มเมนูหนึ่งครั้ง F เป็นโหมด Fast ที่เราปรับตัวเลขเองได้โดยการกดปุ่ม step เพิ่มระดับ โหมด S โหมดปิดควัน โหมด H โหมดเดินหอบ โหมด U เร่งรอบหรือว่า ล็อกความเร็วได้ โหมด L ล็อกขาคันเร่งกันขโมย โหมด Eco ประหยัดน้ำมัน O กันลื่น แล้วก็จะวนมาที่โหมด AI Auto ต่อครับ ประมาณนี้ครับ